เรื่องราวที่ช่องสายลมแห่งประวัติศาสตร์จะนำมาเล่าในวันนี้ คือเรื่องราวของพระพันปีตู้แห่งราชวงศ์ซ่ง กำเนิดมารดาแห่งสองฮ่องเต้ พระพันปีตู้ หรือตู้ไทเฮา ทางผมขอเรียกง่ายๆว่าตู้ไทเฮาแล้วกันนะครับ ตู้ไทเฮาเกิดเมื่อราวปีคศเก้าร้อยสอง โดยเป็นลูกสาวคนโตของตู้ซวงและนางฟาน ต่อมาเมื่อตู้ไทเฮาอายุได้สิบห้าปี ก็ได้แต่งงานกับเจ้าหงอิน หลังจากแต่งงานกันทั้งคู่มีลูกด้วยกันหกคน เป็นลูกชายทั้งหมดสี่คนและลูกสาวอีกสองคน โดยนางมีลูกชายคนสำคัญทั้งหมดสองคนได้แก่ คนที่หนึ่งลูกชายคนโตของนางนามว่าเจ้าควงอิ้น หรือต่อมาคือฮ่องเต้ซ่งไท่จู และสองคือลูกชายคนรองของนางที่มีนามว่าเจ้ากวงยี่ หรือฮ่องเต้ซ่งไท่จง ฮ่องเต้องค์ที่สองแห่งราชวงศ์ซ่ง ก้าวสู่ตำแหน่งไทเฮาแห่งราชวงศ์ซ่ง ในปีคศเก้าร้อยห้าสิบเก้า ฮ่องเต้ซื่อจงแห่งราชวงศ์โฮ่วโจว ได้เสด็จสวรรคตลงอย่างกะทันหัน ทำให้บัลลังก์ได้ถูกส่งต่อให้กับฮ่องเต้เด็กที่มีนามว่าโจวกง ด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกชายคนโตของนางอย่างเจ้าควงอิ้นได้ก้าวขึ้นสู่อำนาจ หนึ่งปีถัดมาในปีคศเก้าร้อยหกสิบ เจ้าควงอิ้นได้นำกองทัพเข้ามารัฐประหารยึดอำนาจราชวงศ์โฮ่วโจว ก่อนที่จะทำการโค่นล้มราชวงศ์โฮ่วโจว และตั้งราชวงศ์ซ่งขึ้นแทนที่ เมื่อฮ่องเต้ซ่งไท่จูครองราชย์ ก็ได้ทำการสถาปนาตู้ไทเฮาขึ้นเป็นไทเฮาหรือพระพันปีหลวง พิธีสถาปนาตู้ไทเฮาขึ้นเป็นไทเฮาถูกจัดขึ้นต่อหน้าเสนาบดีทุกคน แต่ทว่านางก็ดูมีทีท่าเป็นกังวล เมื่อเสนาบดีที่อยู่ในพิธีถามนางว่าทำไมนางถึงกังวล นางจึงตอบว่า ฉันได้ยินมาว่าการเป็นผู้ปกครองนั้นยากมาก หากฮ่องเต้ปกครองตามหลักจริยธรรมเขาก็สมควรได้รับความเคารพจากทุกคน อย่างไรก็ตาม หากเขาบริหารแผ่นดินผิดพลาด เขาก็จะไม่สามารถเป็นสามัญชนได้อีกต่อไป แม้ว่าเขาจะร้องขอก็ตาม นี่คือสาเหตุที่ฉันกังวล เมื่อฮ่องเต้ซ่งไท่จูทราบในสิ่งที่มารดาเป็นกังวล ฮ่องเต้ซ่งไท่จูจึงคำนับและสัญญาว่าจะจดจำเรื่องนี้เอาไว้เป็นอย่างดี คำสัญญาแห่งหิ้งทองคำ หนึ่งปีหลังการก่อตั้งราชวงศ์ซ่ง หรือในปี คศเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ไทเฮาได้ล้มป่วยลง จึงทำให้ฮ่องเต้ซ่งไท่จูต้องเข้ามาป้อนยา และดูแลอาการนางอย่างใกล้ชิดถึงขอบเตียง เมื่ออาการป่วยของนางแย่ลง รัฐมนตรีจ้าวผู่จึงถูกเรียกตัวมาบันทึกพินัยกรรม เมื่อถึงเวลาบันทึกพินัยกรรม ตู้ไทเฮาถามลูกชายว่า เจ้าทราบหรือไม่ว่าเหตุใดเจ้าจึงได้เป็นจักรพรรดิ ในคราวแรกฮ่องเต้ซ่งไท่จูไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ ตู้ไทเฮาจึงถามซ้ำอีกครั้ง ฮ่องเต้ซ่งไท่จูจึงตอบว่าทั้งหมดเป็นเพราะพรของนางและบรรพบุรุษ ผิด ตู้ไทเฮาผู้เป็นมารดากล่าว แท้ที่จริงเป็นเพราะฮ่องเต้ซื่อจง แห่งโฮ่วโจวแต่งตั้งให้เด็กน้อยเป็นฮ่องเต้ หากโฮ่วโจวมีฮ่องเต้ที่อาวุโสกว่านี้ แล้วเจ้าจะกลายเป็นฮ่องเต้ได้อย่างไร เมื่อเจ้าตายจงจำไว้ว่าต้องส่งบัลลังก์ต่อให้กับน้องชายของเจ้า ประเทศนี้ก็กว้างใหญ่ประชากรก็มาก ฮ่องเต้ที่อาวุโสคือพรของราชวงศ์ ฮ่องเต้ซ่งไท่จูร้องไห้และพยักหน้า ตู้ไทเฮายังหันไปบอกกับจ้าวผู่ที่อยู่ข้างๆอีกว่า เจ้าจะต้องจำและปฏิบัติตามคำพูดของข้า บทสนทนานี้ได้รับการบันทึกโดยจ้าวผู่ โดยมีลายเซ็นของจ้าวผู่อยู่ท้ายประโยคและปิดผนึกเอาไว้บนหิ้งทองคำ เพื่อให้คนรับใช้ในวังที่เชื่อถือได้เก็บรักษาเอาไว้ ไม่นานหลังจากนั้น อาการป่วยของตู้ไทเฮาก็ทรุดหนักลง จนสุดท้ายนางก็ได้เสด็จสวรรคตในที่สุด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี คศเก้าร้อยหกสิบเอ็ด สิริอายุ ห้าสิบเก้า ปี